ก็ต้องมาถามต่อค่ะว่าอย่าปล่อยให้ประเทศไทยเป็นอีกบทหนึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อจะให้โอกาสหรือว่าความเสี่ยงที่จะเข้าไปสู่พูดง่ายๆคือจากเลข 4 มันจะเพิ่มขึ้น 5.5 ของอาจารย์อภิสิทธิ์อาจจะกลายเป็น 7 เป็น 8 นะคะถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันอาจจะขึ้นไปตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างคำว่าเราต้องทำอะไรบ้าง คงไม่ได้ไปบอกว่าเป็นภาระใครคนใดคนหนึ่ง คงไม่ได้หมายความว่า รัฐต้องทำอะไร หรือว่าปล่อยไว้เป็นบทบาทของภาครัฐอย่างเดียวคำถามนี้ขออนุญาตครอบคลุมค่ะว่า ใครต้องทำอะไรบ้าง หมายความว่ารัฐทำอะไร เอกชนทำอะไร หรือในมุมมองของท่านวิทยากรทั้ง4มองว่า ใครต้องเริ่มก่อนไหม หรือว่าเราเริ่มพร้อมๆกันได้
สิ่งที่เป็นกังวลก็คือว่าทำยังไงอย่าให้เราสภาวะดุลยภาพที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยซึ่งทำให้เกิดสภาวะที่ว่าเป็นรัฐกบต้มหรือรัฐนิ่งเฉย แล้วก็มันเป็นดุลยภาพที่มันจะถ่วงเราลงไปเรื่อยๆอย่างข้อมูลที่ดร.พิพัฒน์ได้แสดงให้เห็นนะครับมันก็มาจากสภาวะที่ดุลยภาพไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจสถาบันทางเศรษฐกิจสถาบันทางการเมืองเนี่ยมันทำให้ทุกคนเหมือนอยู่นิ่งเฉยแล้วก็ปล่อยให้เราค่อยๆค่อยๆไหลลงเป็นโจทย์ที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเราไม่จัดการกับดุลยภาพตรงนี้มันก็จะมีโอกาสที่มันจะไหลลงเร็วมากขึ้นศัพท์อีกคำหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวคือคำว่ายึดรัฐนะ state capture คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โครงสร้างทางเศรษฐกิจมันกินรวบมากขึ้นและโครงสร้างการเมืองก็มีลักษณะที่กินรวบไม่ได้ครอบคลุมนะครับมันก็นำไปสู่สภาวะที่ภาคธุรกิจขนาดใหญ่อาจจะนำไปสู่การกำหนดกฎเกณฑ์กติกาเพื่อเอาประโยชน์ให้เข้ากับตัวเองได้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่มันจะยิ่งทำให้เรามีโอกาสที่จะไหลลงได้เร็วนะครับนั้น เรื่องที่สำคัญคือทำยังไงที่เราจะป้องกันไม่ให้เราอยู่ในสภาวะแบบนั้นเนี่ยแต่ข้อต่อสำคัญ ของสถาบันการเมืองกับสถาบันเศรษฐกิจเนี่ยคือสถาบันราชการผมคิดว่านี้เป็นข้อต่อที่สำคัญมากๆมองย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับเราก็จะบอกว่าเรามีภาคราชการที่เข้มแข็งการเมืองเองเราก็ไม่ได้ค่อยเข้มแข็งมาตลอดนะตั้งแต่ในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาแต่นโยบายหลายอย่างที่ทำก็เป็นนโยบายที่มาจากเทคโนแครตสามารถที่จะทำให้เราทำเรื่องใหม่ๆแล้วก็ช่วยกับการที่จะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างที่คุณกรณ์ได้พูดถึงแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเศรษฐกิจของสังคมไปได้ แต่ทุกวันนี้ภายใต้ดุลยภาพที่เป็นดุลยภาพที่อ่อนแอเนี่ย ในหลายหลายหน่วยงานผมกลับมองว่าภาคราชการเนี่ยไปเป็นนกลไกที่ทำให้เกิดดุลยภาพแบบนั้นไปเป็นกลไกที่เสริมเป็นกลไกที่ facilitate และกลไกที่จำยอมทำให้มันเกิดดุลยภาพแบบนั้นขึ้นมาได้เช่นผู้กำกับดูแลก็ไม่ได้ทำหน้าที่ผู้กำกับดูแลอย่างที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับเวลาที่เราอาจจะ มีกฎเกณฑ์มีกฎหมายเยอะมากที่อาจจะพูดว่าเป็นเสือกระดาษเนี่ยเราอาจจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า แต่เราก็ไม่สามารถที่จะใช้กฎเกณฑ์ในเรื่องของการป้องกันการผูกขาดทางการค้าในการจัดการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโครงสร้างเศรษฐกิจแบบกินรวบ หรือแม้กระทั่งเราพูดเรื่องของการคอร์รัปชันพูดเรื่องสีเทาเนี่ยจริงก็คือเป็นกลไกภาครัฐแหละคือรัฐราชการที่อยู่ตรงกลางว่าจะทำให้เกิดหรือจะไม่ทำให้เกิดในสภาวะดุลยภาพแบบนี้ เราเห็นการเมืองนโยบายหลายอย่างที่ไม่ค่อยยึดโยงกับผลประโยชน์ของประชาชน เราก็เห็นการตัดสินใจของภาครัฐหลายอย่างเหมือนกันที่ไม่ยึดโยงกับผลประโยชน์ของประชาชนฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาเนี่ยผมในใจผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการทำเรื่องของราชการ การยกระดับคุณภาพของระบบราชการ การปฏิรูประบบราชการเนี่ยจะเป็นหัวใจที่สำคัญมาก ที่จะช่วยป้องกันหรือลดความเสี่ยงที่จะทำให้เรากลายไปเป็น รัฐที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือรัฐที่สอบตกนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้กบต้มมากขึ้น นั้นมันก็จะมีหลายมิติของระบบราชการนะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผลของระบบราชการ ไปจนถึงการรับผิดรับชอบ accountability ในระบบราชการนะครับหรือแม้กระทั่งกลไกของการทำเรื่องการบริหารความเสี่ยงในระบบราชการ วันนี้รัฐไทยก็จะมีลักษณะที่ปฏิเสธไม่ได้ด้วยพัฒนาการของรัฐราชการไทยเนี่ยเราจะเป็นกลไกที่เราหลีกเลี่ยงความเสี่ยง นะครับพอหลีกเลี่ยงความเสี่ยงแล้วทุกคนก็อาจจะยึดกรอบกฎหมายของหน่วยงานของตัวเองเป็นหลัก และโดยธรรมชาติกรอบกฎหมายมันเป็นกรอบกฎหมายที่ออกมานานแล้ว ตอบโจทย์ของปัญหาเก่าๆ แต่เราไม่สามารถที่จะใช้กรอบกฎหมายที่มีอยู่ และทุกคนอิงเฉพาะกรอบกฎหมายเป็นกรอบของตัวเองเป็นไซโลของตัวเองที่จะตอบโจทย์ของโลกใหม่ ตอบโจทย์ปัญหาใหม่ ๆ ที่เราต้องเผชิญ เพราะว่าปัญหาใหม่ๆกฎหมายแบบเดิมเขาไม่ได้เขียนไว้ แต่กลไกเรื่องความเสี่ยง risk reward ในระบบราชการเนี่ยไม่ได้เอื้อให้คนที่กล้าที่จะออกมาแล้วก็มาจัดการออกไปนอกจากกรอบของตัวเอง แล้วก็ไปทำจัดการในเรื่อง ของโจทย์ใหม่ ๆ ที่เราต้องเผชิญ มันเลยกลายเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง มากกว่าที่จะบริหารจัดการความเสี่ยง พอหลีกเลี่ยงความเสี่ยงปัญหาต่างๆ เราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ครับมันก็จะปล่อยให้เกิดดุลยภาพที่อ่อนแอ แล้วเราก็จะนิ่งเฉยกัน แล้วมันก็จะทำให้ดึงให้เราไหลลงไปเรื่อยๆนะครับนั่นโจทย์ใหญ่ที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าต้องทำเรื่องของการยกระดับคุณภาพของระบบราชการ การปฏิรูประบบราชการ ทั้งในแง่ของเรื่อง effectiveness ทั้งในแง่ของเรื่อง accountability นะครับแล้วก็ในเรื่องของกลไกของการหาดุลยภาพใหม่ในเรื่องของความเสี่ยงกับการ risk reward ในระบบราชการเพราะถ้าไม่จัดการแล้วเนี่ยในเรื่องนี้นอกจากจะทำให้เราอยู่ในสภาพที่เป็นรัฐนิ่งเฉยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็การเมืองที่มีอำนาจมากขึ้นแบบกินรวบ ระบบเศรษฐกิจที่มีอำนาจมากขึ้นแบบกินรวบ ถ้าระบบราชการอ่อนแอเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้พลังของ ของโครงสร้างที่กินรวบทางฝั่งการเมืองโครงสร้างกินรวบทางฝั่งเศรษฐกิจเนี่ยมาทำให้เกิดวงจรอุบาทเร็วขึ้น แล้วก็เราก็มีโอกาสที่จะถูกฉุดลงได้มากขึ้นนะครับ
ถ้าเราจะปฏิรูประบบราชการรวมทั้งพยายามยกระดับเนี่ยในภาวะที่เราก็มีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นให้ปรับปรุงระบบราชการให้ดีขึ้นได้ค่ะ
เรื่องเทคโนโลยีนี่ชัดเจนจะต้องเป็นนกลไกที่สำคัญนะครับทำให้บริการดีขึ้นแต่ว่ามันจะรวมไปถึงการเปิดโอกาสใหม่ๆแล้วก็ลดต้นทุนการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนด้วยไปพร้อมๆกับการสร้างความโปร่งใสเกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่อาศัยเทคโนโลยีเข้ามาแต่อาจจะเรียกว่าเป็น mini bang ไม่ได้เป็นลักษณะที่เป็น big bang นะครับ อย่างเช่นเราก็เห็นระบบการร้องเรียนเพื่อเรื่องบริการในเมือง Traffy Fondue ซึ่งก็จะเห็นชัดว่า response หรือว่าการตอบสนองเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันก็คิดว่ามันมีอีกหลายเรื่องที่เราสามารถที่จะทำให้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีกลไกในเรื่องของการสร้างความโปร่งใสและก็ลดขนาดของระบบราชการได้ครับวันนี้ในระบบราชการมันก็จะมีหลายเรื่องที่บางทีเราก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไปทำไมเช่น เราไปกรมที่ดินต้องใบเสร็จค่าเซ็นรับรองเอกสาร5 บาทเนี่ยแล้วก็ต้องมีคนมานั่งเก็บเงินแล้วก็มานั่งออกใบเสร็จซึ่งมันไม่มีความคุ้มค่าใดๆไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลยนอกจากคนที่เขาทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วเขาคิดว่านี่เป็นอาชีพที่เขาควรจะได้ผลตอบแทนนะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมันจะลดไอ้ปัญหาความเทอะทะปัญหาเรื่องกระบวนการในระบบราชการได้เยอะมากนะครับและเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าเราไม่ทำนะ วันนี้เราก็จะเห็นงบประมาณที่งบประมาณของภาครัฐที่เป็นงบประจำเนี่ยมีขนาดที่บวมขึ้นบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาทางด้านการคลังต่อไปได้ในอนาคต อีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่ล้าสมัยนะเพราะว่ากฎหมายและกฎเกณฑ์ที่ล้าสมัยเนี่ยเป็นเกราะที่ทำให้หน่วยงานราชการซึ่งจะบอกว่าเขาโหนก็อาจจะใช่แต่ว่าเขาไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าอำนาจกฎหมายเขียนไว้ว่าเขาต้องทำเขาต้องปฏิบัติตามแต่มันเป็นกฎหมายที่ล้าสมัยนะแล้วก็เป็นกฎหมายที่อาจจะเพิ่มต้นทุนให้กับพวกเราทุกคน ไปจนถึงการออกแบบระบบราชการที่กำหนดหน้าที่ของภาครัฐให้ชัดว่าควรจะมีบทบาทอะไรนะครับบทบาทง่ายๆก็คือหนึ่งก็คือเป็นผู้กำหนดนโยบาย สองคือเป็นผู้กำกับดูแล แต่ของเราเนี่ยมักจะมีหน่วยงานราชการที่เป็นผู้ปฏิบัติอยากจะเป็นผู้ปฏิบัติเอง พอจะเป็นผู้ปฏิบัติเองด้วยกลไกต่างๆที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพไม่ค่อยโปร่งใสมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแค่เราจัดระบบให้ชัดเจนว่า ภาคราชการอาจจะให้ความสำคัญกับเป็นเรื่องของการทำนโยบายกับเป็นผู้กำกับดูแลแต่ถ้าเราให้ บริการบางอย่างนะครับให้ภาคเอกชนเป็นคนมามีส่วนร่วมในการทำนะก็จะเห็นได้ชัดผมว่าวันนี้ทุกคนก็เห็นตัวอย่างอย่างเช่นใครไปทำพาสปอร์ต ก็ชัดเจนว่ามันสะดวกมากง่ายมากก็เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้วแต่ทำไมหน่วยงานราชการอื่น ไม่เอาไปทำหลายหน่วยงานยังอยากที่จะทำเองโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี <laughs> มันก็เลยทำให้ไปได้ยากมากครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างที่อาจจะพูดทิ้งท้ายไว้แล้วก็เห็นได้ชัดเจนที่สุด นอกจากการปฏิรูประบบราชการแล้วเนี่ยเรื่องของรัฐวิสาหกิจก็สำคัญมากๆต้นทุนการใช้ชีวิตของเราทุกคนตั้งแต่เกิดตื่นขึ้นจนถึงนอนเนี่ยรัฐวิสาหกิจมีบทบาทมาก และประสิทธิภาพของรัฐวิสาหกิจที่ อาจจะเรียกว่าด้อยลงในหลายๆด้านนะครับก็ทำให้ต้นทุนการใช้ชีวิตต้นทุนการทำธุรกิจของพวกเราเพิ่มมากขึ้น กรณีของการแก้ปัญหาของบริษัทการบินไทย แค่เอาออกจากสถานะการเป็นรัฐวิสาหกิจให้มืออาชีพเข้ามาบริหารจัดการสามารถแก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องใช้เงินภาครัฐเลยแม้แต่บาทเดียวแต่ทำให้เขามืออาชีพเขาสามารถทำงานได้จัดการได้แข่งขันได้นะครับอันนี้มันก็จะสะท้อนกลับมาว่าในการแก้ปัญหาของเราหลายอย่างเพียงแต่เราจัดระบบให้ถูกต้องว่าเรื่องไหนบางเรื่องที่ภาครัฐไม่ควรจะต้องเข้าไปเป็นผู้ปฏิบัติเองนะครับแล้วก็ทำยังไงให้มืออาชีพเขาสามารถที่จะทำงานได้ ในวันนี้ในระบบราชการไทยยังมีข้าราชการที่เก่งๆและดีและหวังดีกับบ้านเมืองอยู่เยอะมากนะครับถ้าไม่มีเราไม่มีโอกาสที่เราคงเป็นรัฐล้มเหลวไปแล้วเดี๋ยวเราคงไม่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะแต่ทำยังไงที่จะทำให้ท่านเหล่านั้นนะสามารถที่จะแสดงฝีมือได้เต็มที่ทำงานได้อย่างมืออาชีพนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญในการที่จะตอบโจทย์ใหม่ๆของประเทศมากกว่าที่ต้องวุ่นวายกับเรื่องที่เป็นฟอร์มเป็นพิธีกรรมนะครับหรือเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยึดโยงกับประโยชน์ของประชาชน